สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมากับรถ Toyota Sienta 1.5G ปี 2019 ค่ะพี่ๆ ราคา 469,000 นะคะสำหรับคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,500 เท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ แนะนำเลยค่ะพี่ๆคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ และที่สำคัญเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ การันตีโครงสร้างสวยๆ อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถกันฟางฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ พี่ๆกระจังหน้าจะได้เป็นโครเมียมค่ะ ตัดกับตัวสีดำนะคะลวดลายคล้ายๆรังผึ้งนะคะ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ดีไซน์เป็นดีไซน์หน้าใหม่แล้วเรียบร้อยค่ะ รถปี 2019 นะคะคันนี้ ถือว่าปีไม่ลึกมากนะคะ และที่สำคัญเลขไมล์หลักหมื่นค่ะ ใช้งานได้ยาวๆเลย ล้อแม็กได้เป็นแม็กขอบ 15 ด้วยนะคะ แม็กเดิมโรงงาน กระจกนะคะ บานหน้าอันนี้มีการเปลี่ยนมาค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ภายในก็จะได้เป็นสีดำคุมโทนนะคะ สวยๆเลย แผงประตูนะคะ สีดำไม่มีรอยขีดรอยขูดเลยนะคะ สวยๆ หัวน็อตตามซอกตามมุม ไม่มีรอยถูกไขนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้า นี่แล้วก็มีที่ช่องเก็บสัมภาระนะคะ เพิ่มเติม หน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยค่ะ แอร์ยังได้เป็นแบบอนาล็อกอยู่นะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลย ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมโรงงานค่ะ เบาะผ้าสวยๆ ตึงๆ เลยนะคะ พี่ๆ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย ในส่วนของตัวสติกเกอร์มอกนะคะ เพจรถปีรถ ติดอยู่ชัดเจนนะคะ เดือน 11 2019 นะคะ ติดอยู่ชัดเจนสวยๆเลย เพจเดิมโรงงานนะคะพี่ๆ ในส่วนของประตูจะได้เป็นประตูสไลด์ค่ะ นี่เลยได้เป็นประตูสไลด์นะคะ เหมาะกับบ้านนะคะที่ มีลูกน้อยนะคะสามารถใช้รับส่ง เด็กๆได้หรือว่าจะเป็นบ้านที่มีผู้สูงอายุนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างมีอายุแล้วนี่ขึ้นลงสะดวกมากนะคะนอกจากความที่ตัวรถนะคะสูงจากพื้นไม่เยอะนะคะทำให้ ขึ้นลงสะดวกมากๆเลยนะคะแล้วก็ภายในคันนี้จะเป็นรถ7ที่นั่งนะคะเรียกได้ว่าเหมือนรถมินิแวนได้เลยนะคะตอบโจทย์ สำหรับ บ้านหรือครอบครัวไหนนะคะที่กำลังมองหารถกึ่ง รถตู้นะคะอเนกประสงค์แบบนี้ บอกเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เบาะหลังนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้า นุ่มๆนะคะสวยๆเป็นเบาะเดิมโรงงาน สามารถพับได้นะคะแล้วก็เบาะหลังตรงแถว3ก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะเดี๋ยวฟางพาไปดู ว่าพับเก็บยังไงนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆในส่วนของเบาะแถว3นะคะเราสามารถพับเก็บซ่อนใต้เบาะแถว2ได้แบบนี้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดจะ ใช้นั่งนะคะก็ ประมาณนี้เลย เด็กๆนั่งได้สบายเลยนะคะแถวหลัง เด็กๆนั่งได้สบายเลย นี่ ขนาดกำลังดีนะคะใช้งานได้จริง แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะมีเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้สองฝั่งเลยค่ะ แอร์มีให้นะคะแอร์หลังมีให้ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะเป็นรถอเนกประสงค์นะคะพี่ๆที่น่าใช้งานและผ่อนสบายๆเลยผ่อน 8,500 เท่านั้นนะคะ ในเรื่องของตัวเนี่ยค่ะหัวนงหัวน็อตนะคะสวยๆไม่มีขยับเลยนะคะ มีถาดรองสัมภาระมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านหลังก็จะมีเป็นอุปกรณ์นะคะเครื่องมือแม่แรงแล้วก็จะมีเป็นตัวอันนี้น่าจะมีเป็นยางอะไหล่ให้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย2จุดค่ะพี่ๆมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้ว2จุดด้วยนะคะ หัวนงหัวน็อตเดิมแน่นอน ไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลย นะคะในส่วนของตัวหัวน็อต สวยๆนะคะสวยๆเลย กระจกหลัง part เดิมโรงงานนะคะ ไฟท้าย LED ค่ะ สีขาวตัดกับสีดำนะคะสวยๆนะคะสวยๆคันนี้ถือว่า ดีไซน์ใหม่นะคะ ดูสปอร์ตมากขึ้น ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะสำหรับToyota Sienta นะคะโฉมนี้ปีนี้ ดูสวยขึ้นดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวรถจะได้เป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำดูแบบมีลวดลายมากขึ้นนะคะ มีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบเลย แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้แล้วนะคะ ราคา 469,000 เท่านั้น ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่หารถอเนกประสงค์ไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ แนะนำเลยพี่ๆ ถ้าเป็นตัว G จะเป็นประตูสไลด์หนึ่งฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแมนนวล แต่ถ้าเป็นตัว V ตัวท็อปนะคะ จะได้เป็นเบาะหนัง ประตูสไลด์สองฝั่งแล้วก็จะมีจอกลางมาให้นะคะ ตรงนี้ แต่อันนี้เป็นตัว G นะคะ ก็จะไม่มีก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวมีตัว V ของเราก็มีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวฟางมาถ่ายให้ดูนะคะ ค่อยๆถ่ายไปทีละคันเนาะพี่ๆ แต่สวยค่ะ คันนี้สวยและเลขไมล์น้อยด้วยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น กระจกค่ะได้เป็นออโต้หนึ่งบานนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนี่เลย พี่ๆเลขไมล์72,000 กว่าโลค่ะ ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์70,000 กว่าโลเท่านั้น พวงมาลัยค่ะ ไม่มีช้ำ พวงมาลัยไม่มีช้ำนะคะ สวยๆ หน้าจอ ทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ USB ได้ แอร์ก็ได้เป็นแบบอนาล็อกค่ะ แอร์เย็นแน่นอนนะคะโตโยต้าไม่ต้องห่วงเลย สวยมากเลยพี่ๆ น่าใช้งานมากนะคะ ถ้าใครหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆ นี่เลยสวยมาก เบาะผ้านะคะ นุ่มๆ ตึงๆ ไม่มีฉีกขาดเลยค่ะ เบาะผ้าสวยๆ นุ่มๆ ตึงๆ เลยนะคะ เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะคะพี่ๆ การันตีสวยๆ ให้อีกเช่นเคยค่ะ คานหน้านะคะ ไม่มีคดไม่มีงอแน่นอน หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ นี่เลย เม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆ รอยปั๊มแบนค่ะพี่ๆคมชัดเจนนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เครื่องยนต์ 1,500 นั่นเองนะคะ ขนาดกำลัง อัตราเร่งเนี่ยกำลังดีนะคะพี่ๆกำลังดีเลยไม่อืดแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ไม่อืดแน่นอนนะคะ เพราะ body รถเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะ มันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นก็คืออัตราเร่งกำลังดีเลย สติกเกอร์นะคะซ้ายขวาติดอยู่ชัดเจนค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้เครื่องสภาพดีเลยนะคะ ตึงๆ สวยๆ ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้ Toyota Sienta 1.5G ปี 2019 ค่ะ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลย ราคา 469,000 นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,500 ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ